ภาพเดียวเลยเหรอ
ภาพเดียว อ๋อภาพเดียว
อ่าภาพเดียวให้เลย
เอาตายแล้วให้เขาคิดตั้งนานเลย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวภาพเดียวเราได้เลยเหรอคะอ้าวไม่ใช่สามภาพเห
อ่า
อ๋อนี่ไงเฉลยนี่ไง
รอคะ
ตาย
อ๋อ
แต่ว่าหน้าก็ไม่เปลี่ยนนะตอเรสนะ
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยนหรอก
โอเค
หน้าแก่ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
น่ะ ฮะ
อืมอ่ะคุณคุณแจ๊คครับ
ครับผม
ชนะแล้วครับผมเกม นะฮะ
แค่นี้แหละง่ายง่ายง่าย
อาจจะดูอาจจะดูไม่ได้ตื่นต้องตื่นเต้นอะไรเลยนะครับคือเราอยากแจกแหละครับนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อยากให้อยากให้ว่ามันสวยไง
อ่าอยากให้อยากให้ได้ไปเลยนะคะปฏิทินอันนี้ยินดีด้วยค่
อืม
ครับผม
ะเ
เออ
ครับ
อ
ขนลุกเลยสิคิดว่าเกมยากใช่ไหมล่ะ
ครับ เหนื่อยสิเมื่อกี้มีคิดด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับพี่
เออ ครับผม
เออ
อ่ายินดีด้วยครับยินดีด้วยฮะคุณแจ๊คฮะ
อ่ายินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะต่อมาโทรมาแล้ว
ก็ มารับเองที่นี่นะครับ
ฮะ
ส่งให้เขา
ส่งให้
นะ
ให้เขา
ส่งให้เขาสิ
ครับผม
อืม
แกง
ถ้าน้ำท่วมล่ะทำ
คุณผู้ชม
อะไรนะ
ไงอะ
ฮะ
ฮะ
ถ้าน้ำท่วมส่งไง
อ้าวนี่คุณแช่งบ้านมึงเหรอเนี่ย
เนี่ยทำไมพี่เจ๋งทำเงี้ยคะ
ไม่สุด
เขาก็เดือดร้อนกันจะแย่อยู่แล้วนะ
ท่าน
เสร็จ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 เลย
เออเออตัวผิดเออตัวผิด
ไอ้สายมาสวัสดีครับ
เอายังไม่มา
อ้าว อะไรนะครับ
ยังยัง
อ๋อยังไม่มานะครับ
ยังยังเดี๋ยวก่อนเนี่ยรอแป๊บนึงเนี่ยเขา
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ของรางวัลก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะเหมือน
แป๊บนึง ครับ
คงไม่เปลี่ยนหรอกพี่
เดิม นี่มันอ่ะใช่ครับ อะไรของมันวะ
นี่อะไรของเขาเนี่ย
อะไรล่ะ
อ่ะตอนนี้ก็รอสายอยู่นะฮะรอสายอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ก๊อฟครับ
คุณก๊อฟ
กอบ
นี่อยู่ที่ไหนฮะ
กระทุงครับ
อ๋อจากปทุมธานีนะคะโอเคพร้อมที่จะเล่นเกมกับเราหรือยัง
อ๋อ ครับผม รูปเดียวเลยครับผมผมให้สามวินาทีพอ
วิแรง
สามวินาทีโอ้ไม่มันง่ายไป
ห้าเหอะจริงเหรอ
อืม
อืม
โหดว่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
หนึ่ง ดูเสื้อ
กองหลังกองหลัง
สอง แฟนเป็นนักร้องด้วย
ชัยชนะ
ชื่อเจป่ะครับ
เออ
เราไม่ได้ใบ้นะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ใบ้เลย
อ่
ครับ
อ่า
าตอบถูกด้วย
ยินดีด้วย
ยินดี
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 ด้วยค่
ด้วยยินดีด้วย
ด้วย
ะ
เอ
ยินดีด้วย
อครับ
เอ
เออ
จริงๆผมว่าแจกเลยก็ได้มั้งไม่ต้องไม่ต้องทายหรอกมั้งมัน
ให้ทายร่วมสนุกกันหน่อย
ยินดีด้วยค่ะได้ปฏิทินไป
มัน
สนุกสนาน
เรียบร้อย
ดูไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยอ่ะ
อ่ะ
ก็หนุกหนุก
อีกคนไหมหรือว่าไง
หมดแล้ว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 
หมดแล้วนะ
ปฏิทินมีสองอันนะพี่
หมดแล้ว อืมอ่ะมาอ่านข้อความทาง เอส เอ็ม เอส กันหน่อยฮะคุณเจ๋งก่อนเลยครับ
ครับ เขาว่าโตขึ้นเนี่ยอย่าเป็นคนดีของสังคมครับ
โอ้ดีฮะ
เหมือนผมเลย
ครับ
ค่ะบอกว่าผมฝันอยากได้เอามาเป็นแฟน
เออ
อืม อ่ะอันนี้ผมชอบอันนี้มากเลยคนกลางเนี่ยแต่งตัวดูน่ารักมากเลยนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
สองคนข้างๆอ่ะเหมือนคนไม่เต็มบาทครับ
เออ
อ่า
เออมันอยากจะเล่นอะไรก็เล่นโธ่ เจ๋งตูและอ่อนใจจากคนโคราช
อืม ค่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วครับคุณผู้ชมครับไอ้นี่มันนึกจะพูดอะไรมันก็พูด
ครับ
เออ
เออ
มอ่านต่อค่ะ
อืมอ่ะมีอะไรอีกฮะ
เด็กๆอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะพอโตแล้วอยากเป็นนักดูกีฬาออมซ่า
โอ้นี่คุณลูกแมวส่งมาหาน้องออมอีกแล้ว
ว่าอะไรคะ
ครับ
ว้าวอีนางออมมื้อนี้งามจ้าแต่แต่เนอะ
หืม อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะตกใจหมดเลย
อืมจากคุณลูกแมว อ่ะคุณเจ๋งฮะ
ตอนเด็กเนี่ยเขาว่าฝันอยากเป็นตำรวจแต่
อืม
ค่ะ
ว่าไม่มีโอกาสตอนนี้ขอเป็นคนดีของสังคมก็พอใจแล้วเขาบอก
โอ้โหส่งมา
นี่อันนี้เด็ด
คนดีของสังคมดีมากเลยนะ
พี่แจ๊คอันนี้เด็ดเพราะว่าเขาฝันอยากเป็นผู้บริหารช่องทีสปอร์ตเพราะอยากจะเพิ่มเวลารายการออมซ่า
มา
อ๋อ
กราบขอบพระคุณครับท่าน
ครับ พูดดีมากเลย
ถึงแม้ว่าท่านจะเพียงแค่ใฝ่ฝันแต่ผมก็พร้อมที่จะยินดีที่จะรับใช้ท่านครับ
เขาบอกว่าขอด้วยเสื้อปตทเป็นของขวัญวันเด็ก
โอ้ถ้าท่านเป็นผู้บริหารพูดเพราะท่านยังมาขอเสื้อพวกผมอีกเหรอครับเนี่ย
อื
อืม
ม
เขาบอกว่าอยากจะ เป็นอะไรเนี่ยอยากเป็นคนที่ถูกรัก
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอออันนี้เขาบอกแจ้ง
ครับ
ว่าไง มาทำไม
ยังไง
จากคุณผมก็ได้
ยังไง
เออ
ครับ
นะครับ
บอกว่าเด็กชายแจ็คใหญ่ไปไหนฮะถึงไม่มาโรงเรียน
อ่าไม่ทราบครับผม
เดี๋ยวโดนแม่เรียวเออ
เออ
ดิฉันจะใหญ่ลาป่วยนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันต่อกันละกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
หนูเป็นนักเรียนป หนึ่งซึ่งเรียนสระสระอา
เปิดทุกพื้นที่ทุกความกล้า ทุกจอ ทุกวันเสาร์กับแก๊งชาวยู กับทุกกิจกรรมที่เหล่าแก๊ง ออม ส้ม ฮานอย นัทแม็ก จะพาไปท่องรั้วมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ สร้างสีสันให้เพื่อนๆ ได้มาออกลวดลาย ทุกเก้านาฬิกาทางช่อง T Sport Channel
Morning News กีฬาภาคเช้า Sport Highlight เที่ยงวันทันเกม Sport Headline ข่าวร้อนกีฬาดัง และคอลัมนิสต์ผู้มากด้วยประสบการณ์ Sport Special ข่าวกีฬาภาคภาษาอังกฤษ ครบเครื่องทุกรสชาติของกีฬา ครบครันทุกความเคลื่อนไหวทั้งไทยและเทศ กับทีมข่าว T-Sport
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบฟุตบอลไทย และคลั่งไคล้จนถอนตัวไม่ขึ้น เตรียมพบกับ สอง กูรูแห่งวงการฟุตบอลไทย บีบางปะกง วรเทพมากโภคา บับเบิลยิ่งรักรักสุวรรณที่จะมาส่องทุกทางของวงการฟุตบอลในบ้านเรา ให้คุณผู้ชมได้รู้แจ้งเห็นจริง ในรายการส่องกล้องบอลไทย ร่วมส่องกล้องไปพร้อมกับเรา สดทุกศุกร์สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ทางช่องทีสปอร์ตที่นี่ที่เดียว
Sport Gossip คุยเมาส์เล่าเรื่องกีฬานินทาภาษากูรู ตามสไตล์หมอเมาและเฮียนอตพร้อมทีมงานมืออาชีพอีกครับข้าง
Sport Gossip
ท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวของกีฬาที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน พบกันที่
T Sport Channel
ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงสิบโมง ที่นี่ที่เดียว ที่ Sports Channel
กลับมาในช่วงสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กัน แต่ว่าก่อนที่จะอ่าน เอส เอ็ม เอส เรามีเรื่องดีๆมาฝากกัน
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ก็มีคุณลุงวัย หกสิบเจ็ด ปีค่ะ
โอ้
อืม
เขาทำลายสถิติเป็นสถิติใหม่ขึ้นมาเลย หกสิบเจ็ด นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าเขาเนี่ยทำลายสถิติโดยการเป็นนักวิ่งมาราธอนค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็วิ่งเนี่ยในรอบหนึ่งปีเนี่ยเขาวิ่งได้หลายรายการเลยทีเดียว
อืม
นั่นก็คือทั้งหมดเนี่ยวิ่งไป หนึ่งร้อยสิบสาม รายการค่ะ
ครับ
ทำลายสถิติเดิมนะ สถิติเดิมเนี่ยทำไป หนึ่งร้อยหก รายการ
ครับ
ค่ะ เป็นของอิมแชโฮนะ ส่วนคุณลุงคนนี้ชื่อลอเรนซ์แมคคอน อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็วิ่งมาตลอดเลย เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาวิ่งไป หนึ่งร้อยสิบสาม รายการ รวมระยะกว่า สี่พันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
โอ้
อืม
อันนี้ไม่ธรรมดานะ
ยกย่อง
ยกย่องเลย
ครับ
ขับรถทีเหนื่อยเลยทีเดียว สี่พันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะอ่ะก็ถือว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ก็จะทำให้เห็นว่าในอย่างคุณลุงคนนี้วัย หกสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังวิ่งได้อยู่
อื
เนี่ยยังมีเรี่ยวแรงกันอยู่
ม ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะให้กับเยาวชน
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเด็กๆเนี่ยได้
เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยแหละ
ได้เล่นกีฬาด้วย
เป็นตัวอย่างที่ดีในการ
อืม
ใช่ใช่
ออกกำลังกาย ถ้าถ้าใครเคยเห็นคุณทวดฟัวจาซิง คนนั้นอายุร้อยปีแล้ว
เออ
ครับ
ก็ยังวิ่งอยู่
ฮะ
ก็วิ่งประมาณนี้เลย เหมือนคนอายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลย
ครับ
จะบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยวิ่งเนี่ยถือว่าง่ายสุดแล้วแค่รองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้ละค่ะ
อืม ครับ ใช
อืม่
อืมง่ายๆ เป็นการออกกำลังกายนะคะ
นะ
ครับผม
วิ่งมาราธอนในสี่สิบกิโลนะ
อืม
เออ
โหนี่ยาว
ระยะไกลมากต้องแข็งแรงมากนะต้อง
ใช่
ใช่
แข็งแรงมากนะ
นะฮะ
ต้องแข็งแรงจริงๆ แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วยอ่ะช่วงนี้มาอ่าน
ครับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส กันดีกว่า
ครับ
อ่า
เอสเอเยอะมากนะ
เยอะมากๆเลย ขอบคุณด้วยนะคะ
อืมไอ้อันนี้ผมชอบชอบอันนี้มากเลย
อะไรฮะ
อะไรคะ
พี่เจ๋งครับขอผลบอลตุรกียูยี่สิบสามเลยฮะ โอ้ตามมาถึงนี่เลยครับ
อะไรเนี่ย
โอ้ตามมาถึงนี่เหรอ
โอ้ถ้าไปตุรกียูยี่สิบสามผมแนะนำว่าข้ามฝั่งเถอะครับไป
ครับ
ไปปอยเป็ดเถอะครับ
ครับ
นะฮะ
เอาตีสี่เจอกันดีกว่าฮะเออ
อืม
อ่า
มีอะไรอีกออม
บอกว่าหนูอยากเป็นคนดีที่คอยช่วยเหลือสังคม แล้วก็สังคมยอมรับค่ะจากหนูกุ้ง
ครับ
ครับ
ค่ะเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่
อืม
แล้วก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ จากแฟนรายการตัวจริง
เออ ผมชอบอันนี้มากเลย
อะไรคะ
อะไรฮะ
เขาดูดูรายการแล้วเราข้อมูลเขาปึกมากเลยนะ
อะไรฮะ
จริงเหรอ
อยากได้เสื้อปตทระนองครับ
ระยอง
อ่าประธานโทษนะ ไอ้สีแดงเนี่ยทีมระยองนะครับ <laughs> อ่าไม่ใช่ระนองนะฮะ
ระนองระยองยะลาเริ่ม
เออมันมันมันคนละทีมกันนะครับ
งงๆนะ มันมึนๆนะ
ไอ้ที่ระนองผมไม่มีจริงๆ
ไม่มีไม่มี
ไอ้ที่อยู่ในมือผมคือระยอง
ปตทระยอง
ค่ะ
อ่า
ระยอง
ระยองนะ
ไม่ใช่ระนอง
ระยองเนี่ยฮิสั้น
ใช่แล้วอะไรที่ยาวล่ะ
อ่า ถ้าจันเนี่ยฮิยาว
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าตราดเนี่ยฮิใหญ่
ครับ เฮ้ยอย่างนั้นเลย
อืม
อ้าวจริงๆอ้าวไม่เคยได้ยินเหรอ
ครับอืม
เคยได้ยินค่ะ
เออครับ
อืม <laughs> อ่าสิบหกด่วนๆผมเอาอยู่ control ได้
ครับ
อันนี้ก็ดีนะ
พี่แจ็คใหญ่ไม่มานะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าอยากเป็น <laughs> อยากเป็นพิเศษครับ
ทำไมล่ะ
ค่ะ
เพราะไม่ต้องห่วงฉัน
อ๋อโอ้ดีมากเพลงนี้
อ่า
ครับ
เขาชอบมากเลยเพลงนี้
อ่าก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับชั่วโมงนี้
ครับผมบอกว่าอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยฮะแล้ว
ค่ะ
โอ้
ก็ไปแข่งฟุตบอลโลกกับอังกฤษเลยครับบอก
ดี อ้าว
จากคุณต้น
ค่ะ
โอ้แล้วจะเป็นทีมชาติไทยทำไมอ่ะถ้าจะไปอยู่อังกฤษ
ก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้เตะ
ก้าว
จะเล่น
กับอังกฤษไง
มาก่อนไงก้าว
อ๋อ
ใช
ก่อนไง่อ่าโตขึ้นอยากเป็นคุณครูค่ะเพราะว่าจะได้ตีเด็กชายแจ็คใหญ่ที่ขาดเรียนวันนี้
ไม่มาวันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มานะคะบอกว่าใฝ่ฝันอยากจะได้เสื้อค่ะขอให้ฝันของเด็กคนนี้เป็นจริงด้วยนะคะ
วันนี้ไม่มา เสื้ออะไรนะปตทอะไร
ฮะ ปตทระนองฮะ
คนละข้อความกัน
เอาเหรอฮะอ๋อครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้วเหรอ
ให้ให้ให้เจ๋งเลือกมาสักข้อความหนึ่งก็แล้วกัน
อ่ะ
นี่เลยนะผมชอบข้อความเมื่อสักครู่
อะไร
ที่บอกว่าเขาฝันอยากเป็นผู้บริหารช่องทีสปอร์ต
โอ้
เพราะอยากจะเพิ่มเวลาของรายการออมซ่า
โอ้
เออดีมาก
และขอว่าขอเสื้อของปตทไม่มีระนอง
อ๋อถ้างั้นเอาตัวนี้ไป
ครับผม เอาตัวนี้ไปดีกว่า
ถ้างั้น
เอาตัวนี้
ของ
ตัวนี้ไป
ไป
สมุทรปราการสวยมาก
เออใส่ได้เหมือนกันผ้าดีด้วยของพี่คำจันทร์นะฮะ
ใช่ ไม่
คุณพี่
พี่คำจันทร์
สวยสวย
อำจันทร์ซอคำเขตนะคะ
อ่ายังถักโครเชต์อยู่เลยทุกวันนี้ <laughs> นี่แกเย็บเองกับมือนะพี่คำจันทร์เจ้าของบริษัทอะ
อ๋อ
ถามพี่เขา
แกนั่งเย็บตี
เหรอฮะ
ไหม
สามตีสี่แกเย็บ
ละเอียดไงละเอียดงานละเอียด
นี่แกปักเองเลยเนี่ย
แกก็ art แกก็
งานละเอียดเลย
artist เหมือนกัน
เหรอ
ใช้ทำงานแกใช้ทำงาน
กี่ปีฮะกว่าจะเสร็จมา
เฮ้ย
ครับผม
ตัวนี้ฮะ
อะไรนะฮะโอ้ยคืนเดียว
เหรอ
โอ้ยพี่คำจันทร์ซอยซอยซอยยิกกับซอย
คืนเดียวเสร็จ
เหรอ
เก็บยิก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 นี่เลย
ครับเร็วว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ครับผม
เสื้อเราจะไม่มีนะพี่
เร็วมากเลยนี่นี่ดีมากดีมาก
เออ อ่ะส่วนอีกอันหนึ่ง
เนียนนะเสื้อเนียนเสื้อเนียน
ที่จะได้เสื้อปตทระยองเนี่ย เบอร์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 
เออเบอร์โทรศัพท์
บอก
เบอร์เบอร์
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์นะฮะครับผม
เออไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย
ก็มูแต่เล่นเนี่ยซิก็หมายเลขนะครับศูนย์
เออ
แปด แปด สาม แปด สาม สี่ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์
นี
อ่าไม่ลืมไม่ลืม
่ ส่วนคุณผู้ชมที่ได้เสื้อปตทระยองไปเนี่ยก็เป็นข้อความนี้นี่แหละ
ครับ
อยากได้เสื้อปตทระนองอะครับ
ครับไม่เลยไปชดไปเลย
อ่าก็ระนองผมไม่มีก็ระยองไปก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะเอาไปก่อนทีมทีมระยองนี่แหละเบอร์ก็คือศูนย์
ค่ะ
แปดเก้า
ขอบคุณมาก
แปด สาม เจ็ด ห้า สี่เจ๋งเจ๋ง
ฮะ
นี่ ห้าสี่เจ๋งเจ๋งไง
ทำไมต้องเจ๋งๆด้วย
ทำไมต้องเจ๋งๆอ่ะ
ก็เห็นเจ๋งมาเป็นแขกรับเชิญ
เออ
อ๋อ
เออ
อ่ะ
อ่ะขอบคุณปตทระยองด้วยนะครับ
ได้ไหมเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณระนองด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็
ถ้าจะมาในอนาคต
ถูกต้อง
แล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยค่ะสมุทรปราการศุลกากรยูไนเต็ดรวมไปถึงคีล่านะคะแล้วก็นี่เลยค่ะปฏิทินจากพูม่า
บูมอ
ครับ
ที่สำคัญก็คือ เอส เอ็ม เอส ของทุกๆคนที่ส่งมาในวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
เยอะมากเลยฮะขอบคุ
เลยนะ
ับ
ณครับ
คะขอบคุณค่ะ
กิมูจิ
คิโมจิ
มันยืด
คิโมจิโอเค
เออ
ครับ
อ้าววันนี้ก็หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกๆวันอังคารสามทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
แจ็คใหญ่ไม่มานะแต่วันนี้เป็นเจ๋งตลอดเลย
เป็นเด็กชายเจ๋งนะคะ
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิเออ
เอาล่ะวันนี้เด็กชายเจ๋งเด็กชายแจ็คเล็กแล้วก็เด็กหญิงออมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนูเป็นนักเรียนป
สวัสดีครับ
หนึ่ง เพิ่งเรียนสระอาสระอาวันหนึ่งสอนฉันว่า